เฮ้ ไง สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาข้อมูลที่จำเป็นในการปั้น Pokémon นะ ในส่วนของ อี วี ไอ วี นะครับ ว่าผมแบบมีข้อมูลอะไรบ้างที่อยากจะมาแชร์ทุกคนนะ อันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมมี และถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์กับใครยังไงก็ขอคนละไลค์นะครับ หรือใครมีข้อมูลที่ดีกว่า แล้วก็ดีเรียกว่าเป็นประโยชน์กว่านะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ผมเองก็จะได้ประโยชน์ด้วย จะได้เอามาบอกต่อเพื่อนๆต่อไปเนาะ ยังไงเดี๋ยวเชิญรับชมครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
มาครับจุดแรกครับเป็นร้านเบอร์รี่นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนมาที่คาเฟ่ตรงส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างๆกับ Y Zone เจ็ดวะวิ่งมาทางซ้าย แล้วก็เข้าในทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งมาตรงจุดที่ผมยืนอยู่เลยนะครับผมจะมีร้านเบอร์รี่ขายอยู่ ร้านเบอร์รี่ตรงนี้นะครับ จะขายในส่วนของเบอร์รี่ลบ อี วี นะครับ status ทั้งหมดเลยในตั้งแต่ เอช พี Special Attack Attack Special Defense Defense แล้วก็ Speed นะครับ ลบทุกอันนะครับ แต่ว่าใช้เวลาซื้อนานนิดนึงครับ เพราะเวลาซื้อมันต้องซื้อทีละอันเสียเวลานิดนึงนะครับ ทีนี้ไปต่อในส่วนของการเพิ่ม อี วี กันครับสำหรับการเพิ่ม อี วี นะครับ ก็มี สองทางหลักๆ ใช่ไหมก็คือการเพิ่มจากการ Battle เอง แล้วก็การเพิ่มโดยการซื้อในส่วนของไอเทมหรือใช้ไอเทมในการเพิ่มนั่นเองครับ ผมขอพูดถึงในส่วนของการใช้การ Battle ก่อนเนาะไอเทมเพิ่ม อี วี จากการ Battle ครับ สามารถซื้อได้นะครับ ที่ตึกนี้เลย ตึกในส่วนของที่ขายหินเมกานะแต่ว่าจะทำการปลดล็อกก็ตอนที่เราจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงท้ายๆเกมหน่อยเนาะก็คือ end game ไปแล้วแหละ สามารถมาซื้อได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าเวลาที่เราใช้ตัวกำไลในการทำ อี วี นะครับ มันอาจจะทำให้ อี วี ฉลับได้แบบอ่ะประมาณนี้เห็นไหมมันจะดันไปที่ Attack ไม่สุดเนี่ยไอตัวนี้แบบผมใช้กำไลเล่นไง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เบอร์รี่ในการลบหน่อยเติมหน่อยลบหน่อยเติมหน่อยอีกนิดนึงตอนท้ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ อี วี มันสวยสวยวิ้งแบบสวยวิ้งเลยนะครับ สมมติอย่างของเซอร์ไนท์ผมก็ไปลง สอง อัน เอช พี กับ Special Attack เต็มๆเลยใช่ไหม ก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของไอเทมเพิ่ม อี วี แทนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอย่างเช่นพวก เอช พี Up Iron Calcium Zinc Carbo อะไรอย่างนี้เนาะ ก็พวกนี้โปรตีนอีกอันหนึ่งใช่ไหมไอพวกนี้มีขายที่ Pokémon Center นะครับ ทุกจุดเลยในเกมนี้นะครับ เอาจริงๆ ถือว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะในการที่จะทำ ในการที่จะเพิ่ม อี วี ตัวหนึ่งให้มันเต็มโดยที่เรายัดนะ แต่ตรงนี้ผมมองว่าเกมนี้ก็ไม่ได้หาเงินยากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ฟาร์มตอนกลางคืนนะฟาร์มตอนกลางคืนฟาร์มดีๆอ่ะคืนหนึ่งเราได้อยู่ที่แสนกว่าเลยอ่าเดือนแบบคืนละแสนไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนละกันเนาะแต่ส่วนตัวนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสว่า อี วี ต้องสวยเช้งกระเดะนะครับซื้อกำไร อี วี แล้วไป battle กับพวกแบบ Pokémon ใน Y Zone ต่ำๆ Y Zone หนึ่ง Y Zone สอง ตบป้างตบโป้งแป๊บๆก็เต็มเหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะแล้วก็ในส่วนของ ไอ วี นะครับผมขอเพิ่มในส่วนของ ไอ วี ให้คร่าวๆแล้วกัน ไอ วี นะครับมันจะค่อนข้างต้องจับวนไปวนมาแต่เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ไอ วี ตัวที่ดีจะเป็นตัวอัลฟาเสมอครับเวลาเราจับตัวอัลฟาเราจะได้ตัวจะได้ ไอ วี ที่ดีมากๆเลยทุกทีนะมันจะเป็นตัวอัลฟาทุกรอบเลยครับยกเว้นพวกตัวที่ได้จาก quest เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ตัวแบบตัว quest อย่างเช่นเกโคกะผมก็ไปปีนกำแพงมาใช่ไหมผมก็ไปได้ได้มาพอไปเทียบกับ เคโรมัสึที่ผมจับเองมานะครับก็เห็นได้ชัดว่า ไอ วี เนี่ยของตัวเคโรมัสึเนี่ยที่ผมทำ quest มาเนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่าเห็นไหมมัน best สามด้านเลยซึ่งผมแค่ไปหาเหรียญหาฝามายัดอีกสามอันก็จบแล้วในขณะที่แบบเคโรมัสึที่ผมไปจับมาคือแบบโอ้โห มันไม่ปั้นดีกว่าอย่างนั้นเลยนะครับอย่างนั้นเลยโอเคเนาะสำหรับใครที่จะปั้นตัวละครนะครับ อี วี มีซื้อ ไอ วี เน้นตัว Alpha หรือตัว Quest นะครับ แนะนำตามนี้แนะนำตามนี้นะครับเพิ่มเติมให้ในส่วนของ ที เอ็ม นะครับเกมนี้ ที เอ็ม นะครับค่อนข้างจะเป็นระบบที่ง่ายมากทุกคนคือแบบเราแบบโอ้ใส่ปั๊บใส่ปุ๊บใส่ปุ๊บใส่ปั๊บวนไปแบบนี้ได้เลยคือ ที เอ็ม เนี่ยครับใครที่เล่นจบแล้วนะครับพยายามไปหา ที เอ็ม เลยเพราะมันใส่ได้แบบวนไปเรื่อยโอ้โหผมชอบระบบการใส่ ที เอ็ม เกมนี้มากคือใครเจอ ที เอ็ม มาไม่ต้องคิดมากแบบอยากใส่ใส่ได้เลยครับมันสามารถที่จะใส่แล้วก็ ถอดใส่ถอดใส่ถอดมันมันเหมือนแบบ available ที เอ็ม กับ available move แบบมันรวมกันไปเลยอย่างนั้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาแยกกันให้เพราะว่าอย่างบางตัวอย่างเช่นเกโคกะเนี่ยก็จะมี signature move อย่าง water shuriken อะไรเงี้ยเวลามันอยู่ใน available move มันก็จะหาง่ายหน่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการปั้นทีมอยู่นะครับหลักๆเลยสิ่งที่หายากจริงๆครับก็จะเป็นในส่วนของร้านเบอร์รี่ใช่ไหมอยู่ที่ Y Zone เจ็ดอ่า warp มาที่คาเฟ่ข้างๆวิ่งซ้ายแวบๆเข้าประตูจากทางตรงนี้เข้ามาตรงนี้นะครับย้ำให้อีกทีนึงเอาล่ะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อมูลตำแหน่งของสาม Pokémon ที่ผมรู้สึกว่าผมสนใจเพราะว่าผมไปหาข้อมูลมานิดนึงละจริงๆผมเห็นก่อนหน้านี้แล้วล่ะจะเป็นสามตัวครับก็คือในตัวของอ่าในส่วนของตัวละครที่หาจับยากสำหรับตัวแรกก็จะเป็นตัว โยกิลาสครับโยกิลาสนะซึ่งจะไม่มีใน Y Zone ผมเช็คละแต่เราสามารถหาได้ในส่วนของ อ่าวิ่งในเมืองนี่แหละ แล้วก็มินิริวซึ่งก็จะเป็นไคริวครับ ผมยังไม่ได้ปั้นนะ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะตามหามั้งแต่ทุกคนอยากได้เซอร์ไนท์มากกว่าใช่ไหมก็คือตัวราร์นั่นเองครับราร์เนี่ยเราจะได้มาตอนที่เรา login เข้าเกมมันแจกให้ใช่ไหมแต่หลังจากนั้นอ่ะเราก็จะหาราร์ไม่เจอเลย ส่วนใหญ่จะเจอเป็นเซอร์ไนท์มากกว่านั่นเองครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปในคลิปต่อไป ซึ่งผมจะเดี๋ยวผมตัดคลิปนี้เสร็จ ผมจะอัดคลิปในส่วนของ สาม ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบพาทุกคนไปดูเลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าผมบอกตำแหน่งคร่าวๆไว้ก่อนว่า ในส่วนของราร์เนี่ยอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็โยกิรัสเองก็ รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ยังไงเดี๋ยวบอกอ่าเผื่อไว้ก่อนละกัน แล้วก็มินิริวรู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละเนี่ยแถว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  Blue Sector เจ็ดนี่แหละเนาะเผื่อใครจะวิ่งตามหาก่อนคือ Blue Sec อ่า Blue Sector เจ็ด Sector แปดนะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบเนี่ยตั้งแต่ แปด แล้วก็ เจ็ด เนี่ยนะประมาณนี้มีหมดเลยทั้งในส่วนของราร์โยกิลัสแล้วก็มินิริวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ